สนับสนุนโดย อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเน็ตดีจริงด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง หก ปีซ้อน Essence Expert Care ผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้นผสมสารปรับผ้านุ่ม มาม่าโอเคคาโบนาร่าเบคอน ชีสเข้มข้นหอมเบคอน มาม่าอร่อย หมากเลือกเชนไดรกระป๋องเขียว นก ยุงมดแมลงสาบจัดการครบจบทุกแมลง ดื่มดีน่าดีทุกที่ทุกวันทุกเทศกาล
ค้นพบเส้นทางท้าทายไปกับนิสสันนาวาร่าใหม่ ด้วยขุมพลังแกร่ง twin turbo พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ ออกนาวาร่ารับข้อเสนอมอเตอร์เอ็กซ์โปดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ได้เวลาสร้างบ้านกับงานรับสร้างบ้านและวัสดุ Expo สองพันยี่สิบเอ็ด รวบรวมบริษัทชั้นนำครบทุกระดับราคา มีแบบให้เลือกกว่าพันแบบ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน Impact Hall แปด เมืองทองธานี จัดโดยสมาคมธุรกิจรับสร้างบ้าน
ออกจากงานอย่าลืมไปสมัครผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ภายใน หก เดือนนะคะ
ได้ครับที่รัก เฮ้ย ออเดอร์เข้า
อย่าลืมนะ
ไปพรุ่งนี้นะ
มาตรา สามสิบเก้า นะ
จ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปสำนักงานประกันสังคมให้นะ
ที่รัก
อาทิตย์หน้านะ เดี๋ยวจะส่งให้เลยครับ
ที่รักภายใน หก เดือนนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะที่รัก
ไปเดี๋ยวนี้
ไปแล้วจ้า จะไปรักษาสิทธิ์เพื่อคนที่รัก สร้างสรรค์หลักประกันดีๆ โดยสำนักงานประกันสังคม
ปวดท้อง ท้องเสีย คุณนึกถึงอะไรครับ
ยาธาตุน้ำขาวไทยนครค่ะ
ยาธาตุน้ำขาวไทยนครครับ
ปวดท้อง ท้องเสีย ขับลมแน่นท้อง ใช้ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร ไม่มีแอลกอฮอล์และน้ำตาล กลิ่นหอม รสเย็น ยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
Royal Coffee Arabica อยากให้ทุกคน มาสัมผัสกับความหอม กลมกล่อม
กาแฟ Royal Coffee Arabica หอม เข้ม เติมเต็มทุกเวลา
เอส แอนด์ พี อาหารซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งอย่างข้าวคลุกกะปิข้าวผัดอเมริกันพิเศษเค้กรวมรสหลากหลายรสชาติอร่อยได้ทุกวันเพียง สามร้อยหกสิบสี่ บาทเท่านั้น ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สแกนหรือโทร หนึ่งสามสี่สี่ เอส แอนด์ พี Delivery
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีก ทำเองที่บ้านก็ได้ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ สิบห้า นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล เวลารีบดัชชี่ ดัชชี่ทุกวันดีทุกวัน
สัมผัสโลกแห่งความหอมใหม่จากลาเวนเดอร์ที่จะทำให้คุณหลงไหล มี Essential Oil สกัดจากลาเวนเดอร์ฝรั่งเศส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใหม่ ดาวนี่กลิ่นสวนลาเวนเดอร์ฝรั่งเศส ความหอม ผ่อนคลาย สบายตลอดวัน ใหม่ ดาวนี่กลิ่นสวนลาเวนเดอร์ฝรั่งเศส
เต้ยมีคนที่อยากจะบอกรักด้วย ก็ตัวเต้ยเองเนี่ยแหละค่ะ เต้ยเลยบอกรักตัวเองด้วยเนสวีต้า ที่มีใยอาหารสูง อืม อร่อย บอกรักตัวเองต้องแก้วนี้ค่ะ
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ช่วยให้ปากสะอาด
ดีต่อเหงือกและฟัน
ช่วยลดคราบฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
พวกเราแนะนำเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
<coughs> คุณรู้ไหม แค่คลิกเดียวก็ซื้อรถออนไลน์ได้ง่ายๆ ที่คาโร เพราะที่คาโร รถทุกคันต้องผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มงวดกว่า สองร้อย จุด เราส่งรถให้คุณทั่วประเทศ แต่ถ้ารถในฝันของคุณไม่ใช่รถครอบครัว <laughs> ไม่เป็นไร เพราะที่คาโรเรารับประกันคืนสินค้าได้ภายใน ห้า วัน คาโร Click Buy Drive ที่ ที เอช ดอท คาโร ดอท ซี โอ
หกนาฬิกาห้าสิบสองนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ว่ากันต่อไปนะครับผู้ชมครับท่านผู้ชมแจ้งเข้ามาแม่ เรื่องสลากเกินราคา